หมอบีไม่ขัดศรัทธาคนบูชาครูกายแก้ว แต่แนะศึกษาประวัติให้ดีก่อนจะไหว้ใคร จากกรณีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้มีเหตุการณ์รูปปั้นครูกายแก้ว ติดคานสะพานลอย ขณะเคลื่อนย้ายไปตั้งไว้ที่หน้าโรงแรมเดอะบาซ่า เพื่อทำพิธีการเบิกเนตร บริเวณถนนรัชดาภิเษกขาเข้า จนกลายเป็นที่สนใจของสังคมว่า รูปปั้นนี้คือใคร มีประวัติอย่างไร และในพิธีบวงสรวงที่ผ่านมา ก็มีผู้เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก จนทำให้การจราจรบริเวณนั้นติดขัด ล่าสุดวานนี้ หมอบีทูตสื่อวิญญาณ ได้พูดถึงกรณีดังกล่าว ในรายการทูตสื่อข่าว ที่จัดขึ้นกับออฟอัครพล ทางช่อง ยูทูบ โดยหมอบีเผยว่า ใครจะเชื่อก็แล้วแต่ ตนไม่มีหน้าที่ไปขัดความเชื่อใคร แต่ว่าอยากให้ศึกษาให้ถ่องแท้ การที่จะไหว้ใครสักคนหนึ่ง น้อมตัวลงไปไหว้สิ่งที่อยู่สูงกว่าเรา อย่างเช่นไหว้พระพุทธรูป ตนจะไม่ตะขิดตะขวงใจที่จะไหว้ เรากราบได้อย่างเต็มที่ จากประวัติครูกายแก้ว เผยว่าเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด พูดกันตามข้อเท็จจริง ไม่มีตามประวัติศาสตร์ ในภาพตามศิลาจารึกทั้งหลายแหล่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ที่เป็นรูปลักษณ์ที่เหมือนมีปีกก็ไม่ใช่ ผมก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหน ไม่ได้ว่าถ้าจะว่าผมด้อยข้อมูล อันนี้ก็แล้วแต่ ย้อนกลับไปอยากให้ลองไปสืบค้นดู ว่าพระเจ้าชัยวรมันนับถืออะไร เอาแบบมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ไม่ใช่ที่เมคขึ้นมาเอง จากหลักฐานที่ค้นพบ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนับถืออยู่สองอย่าง เรื่องคือปัชญาปรมิตา และพระชัยพยคุรุ หรือที่เรียกกันว่าครูแห่งยา พระหมอยา และในสมัยนั้นก็มีครูรุ หรือครูบาอาจารย์ ที่สืบค้นได้ว่ามีตัวตนจริงๆ และเป็นที่เคารพนับถือ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ห้า ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธทั้งหมด แต่ไม่ปรากฏว่ามีครูกายแก้ว สืบให้ตายยังไงก็ไม่มี ตามหลักฐานของประวัติศาสตร์